สวัสดีค่ะทุกคนจ้ามาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคน กบอยากมาอวดค่ะ ทุกคนที่ติดตามกบก็จะรู้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าอยากอวดพอดีวันนี้จะเอาปลาสลิดมาทำกินนะทุกคนก็เลยอยากมาอวด ขออวดสักนิดนึงนะคะ ความภูมิใจของคนที่ขนของขนอาหารมากินเนาะก็คือแบบมันมีความสุขมากๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ทั้งแบบความสุขทั้งใจแล้วก็ความสุขทั้งกายก็คือกายก็คือไม่ต้องเสียเงินซื้อเนาะเพราะว่าในอเมริกาก็คือตอนนี้แพงมากนะคะ ทุกคนอะไรก็ตามที่เป็นสินค้านำเข้ามาก็คือแพงนะทุกคนราคาบางอย่างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ กบก็ไม่แน่ใจนะคะว่าปลาสลิดขึ้นมาหรือยังแต่รู้ว่าแพงมากนะทุกคนเมื่อนานมาแล้วเนี่ยกบจำได้ก็คือหลายปีแล้วแหละมากกว่าสี่ปีนะทุกคนเพราะว่ากบอ่ะเคยซื้อมากิน รู้สึกว่าจะซื้อมากินสองครั้งนะคะ ครั้งแรกเป็นปลาสลิดที่เขาทอดมาแล้ว แล้วก็ซื้อมากินกับครั้งที่สองก็คือซื้อแบบแช่แข็งนะทุกคน ซื้อแบบแช่แข็งกบซื้อมานะสองตัวแบบนี้ขนาดประมาณนี้สองตัวนะ มากกว่าสี่ปีที่ผ่านมากบซื้อในราคาห้า ห้าเก้าเก้านะ ตีไปสักหกเหรียญนะทุกคนหกเหรียญกบตีเป็นกลมๆก็คือหนึ่งบาทได้หนึ่งดอลลาร์ต่อสามสิบบาท ตีกลมๆก่อนนะ แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เรทเงินเท่าไหร่นะ ก็คืออ่าสองตัวร้อยแปดสิบบาทนะ เมื่อก่อนนะ แต่ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะทุกคนเมื่อก่อนนะ ไม่ใช่ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ นี่ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะ ยังในราคานั้นแต่ตอนนี้มันแพงกว่า มันแพงกว่ากว่าราคาที่กบซื้อมากเลยนะทุกคน ก็เลยแบบอยากมาอวดทุกคน <laughs> อยากมาอวดจริงๆ มีให้อวดก็อวดนิดนึงนะ ขออวดนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่าก็มีแบบว่าก็เคยแบบมีคนคอมเมนต์บอกว่าไม่อายหรอขนของมากินอะไรแบบเนี้ยนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่ากบไม่อายเลย เพราะว่ามันสบายเงินในกระเป๋าของเรานะคะ มีให้อวดให้อวดความสุขนะ อันนี้คืออวดความสุขก็แล้วกันนะคะ อวดของกินแล้วก็อวดความสุขนะจ๊ะ ก็คือวันนี้กบจะเอามาทอดนะ พอดีว่ากบอะพอดีพี่ชายจะมากินข้าวที่บ้านก็เลยจะเอามาทอดนะ เห็นไหมถ้าเราซื้อเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้ใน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 กระมังเนี่ยมันมีหกตัว ทุกคนคิดดูสิ ถ้าซื้อเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่ ทอดทีเดียวหกตัว ถ้าซื้อมันจะราคาเท่าไหร่ ทุกคนคิดดูเอาเองแล้วกัน คนไทยที่นี่น่ะ ก็จะรู้ดีเนาะว่าราคาปลาสลิดมันแพงมาก นี่ อันนี้คือส่วนน้อยนะ พอดีว่ามันอยู่ในรูมเดียวกันในที่เดียวกันในช่องแข็งนะคะ ทุกคนที่กบได้มานะ นี่ปลาสลิด กบซื้อมานะ บอกตรงๆว่าซื้อมากิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเอง ที่ตลาดชลบุรีนะ ตลาดอะไรสักอย่างนี่แหละ ตอนน้องสาวอยู่ อันนี้คือซื้อมา อันนี้คือส่วนหนึ่งนะทุกคน ส่วนหนึ่ง พอดีว่ามันอยู่ในที่เดียวกันกบก็เลยเออเอาออกมาให้ทุกคนได้ชมว่ากบได้มาเยอะไหมก็เยอะอยู่ นะ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะ อันนี้ก็ปลาทู ปลาทูทอด ทอดเรียบร้อย นะคะ ทอดเรียบร้อยแล้วก็มาแพ็ค นี่คือส่วนหนึ่งนะคะของของที่กบขนมานะ แล้วก็ส่วนปลาสลิดเนี่ยกบแพ็คแบบนี้เลย เพราะว่ากบไม่มีเวลาทอดไง อ่ากบไม่มีเวลาทอด เพราะว่ากบมาอยู่ที่ชลบุรีกบก็ไม่มีเวลาทอดเนาะกบก็เลยซีลแบบนี้มาแบบสดๆ แบบแดดเดียว คุณลุงแกน่ารักมากเลยนะ แบบ แถมให้ด้วยนะคะ ที่ชลบุรีที่ตลาดเนาะ ก็ พอดีว่าไม่มีเวลาทอดก็เลยแพ็คแบบนี้มานะปลาสลิดขออวดสักนิดนึงนะทุกคน มีให้อวดนะคะ มีของกินให้อวดนะคะ ทุกคนได้กินคนไทยที่อยู่ต่างแดน หรือว่าคนไทยที่อยู่ทั่วมุมโลกใด ๆ ก็ตามกบกล้าพูดได้เลยว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆ ถ้าได้กินอาหารบ้านเรา ถ้าได้กินปลาสลิดจากบ้านของเรานะ ทุกคนกบว่าทุกคนเป็นเหมือนกันมีความสุขค่ะ โอเค เดี๋ยวกบจะไปทอดแล้วค่ะไปเราไปทอดกันนะคะ เดี๋ยวกบจะกบก็จะ จริงๆแล้วเนี่ยทอด ผ่าแบบนี้เป็นแบบแบบนี้แบบนี้ได้เนาะแต่ว่าวันนี้กบจะ ใช้แบบ ผ่าผ่าออกไปเลยแบบว่าให้มันเหมือนปลาแดดเดียวอ่ะทุกคนมันจะได้กรอบๆนะ เดี๋ยวกบไปเตรียมก่อนนะจ๊ะ แล้วเรามาทอดกันจ้า มีของดีให้อวดก็อวดนิดนึงจ้า นี่ทุกคนกบทำการ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าแผ่น่ะ แผ่ปลาน่ะ ทุกคนแต่ว่า ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร ภาษาไทยเขาเอิ้นไว้เขาเรียกว่าอะไรทุกคน แต่กบก็ทำการผ่าครึ่งตัวแล้วก็แบะออกมาเป็นแบบนี้นะ แต่ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรกบไม่รู้โอเค ทุกคนเรามาทอดกันจ้ากัน ไม่มีอันเนี้ย ทุกคน ไม่มีแป้งทอดกรอบเลยอะ น่าจะใส่แป้งทอดกรอบสักหน่อยแต่กบไม่มี ปลามันตัวใหญ่เนาะทอดได้สาม สามตัวต่อครั้งก็พอละ โอเค กลิ่นปลาสลิดนี่หอมมากเลยเนาะ หอมแบบ หอมแบบหอมอ่ะ มันจะมีเอกลักษณ์ของมันเนาะ อู้แม่จ๋าลูก หอมสุดๆ เขาจะมีเอกลักษณ์ในกลิ่นตัวของเขา กลิ่นเนื้อปลาเนี่ย หอมมาก กระทะมันเล็กไปไหมกบ กระทะมันเล็กไปไหม น้ำมันก็กระเด็นด้วยจ้ะ จริงๆทอดในหม้อทอดก็โอเคนะ แต่กบว่า กบชอบทอดแบบนี้มากกว่า นี่ เดี๋ยวจะทอดกลับ เดี๋ยวจะกลับไปอีกรอบนึง เพราะว่าเนื้อมันยังไม่ ไม่เหลืองสวยเลย กดลงไปหน่อยกบ หอมมากทุกคน กินกับอะไรก็อร่อย ปลาสลิดทอด ไม่ต้องกินกับอะไรก็ได้ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่ อื้อหือ หรือไม่ข้าวเหนียวเนาะ ก็อร่อยแล้ว ชีวิตของคนในต่างแดน แค่นี้ก็สุขใจ แม่ชอบมากเลยนะ แม่กบ ปลาสลิดทอด ขอมีปลาสลิดทอดกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่แม่นี่ อื้อหือ เดี๋ยวกบจะไปทอดให้หมดเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาเจอกันนะคะ ตอนที่กบทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ยัง อันนี้กระทะแรกไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ แต่กระทะสองแบบกบบอกจัดเต็มแบบกรอบๆเลยนะ นี่เสร็จแล้วทุกคน เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน ปลาสลิดทอดของกบ หกตัวด้วยกันนะคะ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันกับพวกเรา ขอบคุณที่รับชมนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ บ๊ายบายจ้า